สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเสนีหนุ่มใต้เหมือนเดิมครับ วันนี้ตั้งใจแวะมาดูคุณครูเก็บเม็ดเดือยอีก แต่ก็ไม่มานะครับ วันนี้หรือว่ากลับกลับไปตากที่เก็บไปแล้วก็ไม่ทราบนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ให้ดูนะครับ ว่าแต่บ้านผมในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับต้นปาล์มเล็กถ้าปลูกตามสูตรของกรมเกษตรก็ จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ มองไปทางไหนก็เป็นแถว ได้ระยะห่าง ปาล์มแบบนี้ก็จะปลูกเก้าคูณเก้านะครับแต่ว่าคิด คิดในแนวเฉียงนะครับเก้าคูณเก้าไม่ใช่ เส้นจาก สบายครับคุณครูมาทำไร่อยู่ตรงนี้ นี่ซื้อกระหน่ำไม้ไปมาก็กระต้อมไม้ไปมาก็ สี่พันกว่าบาทนะครับ แปลงนี้สามสิบกว่าไร่นะครับคุณครูบอกผมแล้ว เดี๋ยวว่างๆ ถ้าว่างวันไหนโอกาสดีๆจะพาไปดูกรรมวิธีในการ คัดแยก เม็ดเดือยอีกนะครับ วันก่อนก็ได้ดูคลิปของ การตัดไปแล้วนะครับการตัดการนวด หลังจากนี้ก็จะ ไปร่อนเอาพวกเศษฟางออกแล้วก็ ตากแดดนะครับเพื่อนำไปสี คุณครูแกเป็นคนขยันครับเป็นครูเกษียณทั้ง สามีภรรยาเลย เห็นลูกเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าไม่ได้กลับมาไทย ไม่ทราบว่าลูกคนนี้อยู่ฟินแลนด์หรือว่า อะไรนะฟินแลนด์กับเดนมาร์กไหมครับ บอกมาด้วยนะครับอยู่ประเทศไหนผมจำไม่ได้ครับ น้องก็บอกว่าติดโควิดไม่ได้กลับมาไทยเลยครับ อาศัยดูสวนตัวเองจากช่องของผมนี่แหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่มาไต่ มุมสูงกว้างๆสามร้อยหกสิบองศานะครับจะหมุนให้ดู ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นแล้วนะครับใช้มือเปล่าไต่แบบนี้ ภาพออกมาสวยกว่า เพราะว่าไม้กันสั่นนั้นมัน ไม่มีคุณภาพ ที่เราดูเป็นร่องอย่างนี้ร่องหนึ่งก็ประมาณสองไร่นะครับพี่น้องไม่ใช่น้อยๆนะครับ ภูเขาด้านนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ เลยภูเขานี้ไปก็ เป็นทะเลครับมีอีกไม่กี่กิโลก็ถึงทะเลหาดสำราญนะครับ ทางนี้จะเป็นทิศใต้ครับ ส่วนนี้เป็นทางทิศตะวันออก คือเทือกเขาบรรทัดนะครับ ข้ามเทือกเขาบรรทัดนี้ไปได้ก็ ไปลงอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ จะดูชาวป่าชาวมันนิก็มีนะครับที่พัทลุง ผมไม่มีโอกาสไปตายเลยครับเพราะว่ายุ่งยุ่งกับการทำงาน ดูแนวคิดของคุณครูดีครับ กว่าปาล์มจะโตได้เก็บผลผลิต แต่ว่าปลูกพืชแซมไว้มากมายครับไม่ว่าจะเป็นกล้วย เดือย ข้าวเหนียวไร่ข้าวเจ้าซึ่งเก็บไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะให้ดูต้นเดือยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะติดตามดูกันต่อไปก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดด้วยนะครับ ใครอยากดูอะไรเกี่ยวกับภาคใต้บ้านผมจังหวัดตรังก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเผื่อมีโอกาสจะได้ไปถ่ายทำมาให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ